สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาวันนี้เริ่มที่การแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับก็เบื้องต้นเมื่อวานนี้ทางมนตรีซีเกมมีการแจ้งมานะครับว่าสนามแข่งขันที่จังหวัดสงขลาอาจจะต้องย้ายมาที่กรุงเทพมหานครหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็จากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในภาคใต้ค่ะ สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นหนึ่งในสามจังหวัดเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่จะจัดร่วมกันกับกรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรี ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ ล่าสุดค่ะ คุณชลิตรัตน์จันทรุเบกษารองเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย มีการเปิดเผยว่าได้รับการยืนยันจากนายกองเอกชัยภักดิ์สิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิก และประธานบริหารมนตรีซีเกม ว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เดิมจัดที่สงขลานั้น จะถูกเสนอย้ายมากรุงเทพทั้งหมดค่ะ
ครับคือคุณชัยภักดิ์ในฐานะของ ซี อี โอ ซีเกมมีการประชุมหารือร่วมกับตัวแทนของชาติต่างๆในมนตรีซีเกมนะครับ แล้วก็มีมติร่วมกันให้ย้ายการแข่งขันทั้ง สิบ ชนิดกีฬาที่สงขลาซึ่งจะชิงกันทั้งหมด สิบเก้า เหรียญทองมาแข่งที่กรุงเทพทั้งหมดก็จะมีอย่างกีฬามวย ปัญจักสีลัตฟุตบอลชายหมากรุกยูโดกาบัดดี้คาราเต้มวยปล้ำเปตองแล้วก็วูซู
ค่ะ โดยตัวแทนแต่ละชาติก็แสดงความกังวลหลายเรื่องค่ะ นอกจากที่ว่าน้ำจะลดทันไหมแล้วเนี่ย ทุกประเทศยังมีห่วงค่ะว่าถ้าหากน้ำลดแล้วสถาในเรื่องของสภาพสนามการแข่งขันแต่ละที่เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะเตรียมการแก้ไขปรับปรุงกลับมาแข่งในระดับสากลทันหรือเปล่าค่ะ
ครับ
หลังจากนี้ค่ะ คุณชัยภักดิ์จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการซีเกมในวันนี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งอย่างเป็นทางการต่อคณะกรรมการโอลิมปิก ในการประชุมใหญ่ของโอลิมปิกในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยตอนนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของแต่ละสมาคมกีฬาที่แข่งขันที่สงขลา จะต้องเตรียมหาสนามแข่งขันให้ทันโปรแกรมที่ถูกกำหนดออกมาแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพนะครับต้องดูว่าจะชดเชยให้ชาติต่างๆอย่างไรเพราะว่าแต่ละชาติได้จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักที่สงขลาไว้แล้วนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ด้วยนะครับก็เรื่องของการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมจะมีขึ้นวันนี้นะครับเวลา
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จะมีท่านรัฐมนตรีการกีฬาแห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเข้าประชุมด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าน้ำท่วมจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าในฐานะเจ้าภาพที่ดี ทางไทยเราก็ควรจะดูแลแล้วก็ชดเชยแต่ละชาติให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ค่ะ ซึ่งก็จะได้พูดคุยในเรื่องของวิธีการเยียวยากันต่อไปค่ะ
ครับ